มาดูชาวบ้านหาปลานะครับ โอ้อยู่ไกลเลยนะครับโน่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน วิถีชีวิตนะครับของชาวบ้าน ในการหาปลานะครับ มาดูกันว่า จะได้ปลาเยอะไหมนะครับ บริเวณหนองน้ำแห่งนี้นะครับ อยู่ที่ เส้นทางระหว่างจังหวัดศรีสะเกษไปอำเภอยางชุมน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะได้ปลาเยอะไหม นะครับหว่านแหลงไปแล้วทอดแหลงไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน บริเวณนี้นะครับโน่นถนนเส้นโน้นก็ ถ้าไปทางนี้ก็ไปศรีสะเกษนะครับ ถ้ามาทางนี้ก็ไปอำเภอยางชุมน้อยนะครับ แล้วก็หนองน้ำบริเวณแห่งนี้ก็อยู่ริม ทางนะครับ ริมเส้นทางที่จะไปยางชุมน้อยนั่นเองนะครับ เป็นหนองน้ำธรรมชาตินะครับคุณผู้ชม ซึ่งเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ ปลาก็น่าจะเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ปลาเยอะไหม เอาขึ้นมาแล้วครับได้บ่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะว่าได้บ่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับว่าได้บ่ แม่เรือหมุนไปบังซะแล้ว แกยกขึ้นมาแล้วครับได้ไหม ดูสิ นี่ครับนี่มีปลา โอ้ได้อยู่นะครับได้ปลาอยู่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้ เป็นยังไงครับได้บ่ครับ บ่นะโอ้ได้ครับคุณผู้ชมนี่ ได้อยู่ได้อยู่ ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับการ มาถ่ายวิถีชีวิต การทำมาหากินนะครับของชาวบ้านเพิ่นอยู่ในหนองนี่แหละครับคุณผู้ชมครับแถวๆอำเภอ ยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ